โอเคครับ ก็ต้องกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมแต่อยู่ผมในรายการ OMK นะฮะ กับเกม Team Fortress Mobile นะครับผม ซึ่งวันนี้มันก็ได้อัปเดตใหม่มาเป็นเวอร์ชัน3.5 แล้วนะฮะ แล้วก็แน่นอนนะฮะ อัปเดตใหม่ครั้งนี้มันมีให้ปรับด้านล่างด้วยนะฮะ ด้านล่างมันจะเป็นการตั้งค่าแบบว่าพูดยังไงดี sniper แบบว่ากดซูมค้างแล้วยิงไงประมาณนี้นะฮะ แหม ก็เนี่ยเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงไปให้ดูนะฮะ นี่ไง แหมแบบว่าซูมค้างอะไรประมาณนี้นะฮะ ก็ทำได้แล้ว โอเค ไม่พูดพร่ำทำเพลงนะฮะ วิธีการลงก็ง่ายๆนะครับ เข้าไปที่ Discord ของผู้พัฒนานะฮะ ผมก็จะทิ้งลิงก์ดิสไว้ด้านล่างนะ ซึ่งไอ้ตรงตัวดาวน์โหลดลิงก์ที่เขาแปะไว้มันก็จะอยู่ในช่องประกาศตรงนี้นะฮะ ก็กดเข้าไปได้เลยนะครับ นี่ พอกดเข้ามาแล้วก็เลื่อนขึ้นไปนิดนึงจะเจอลิงก์โหลดนะฮะ เป็นเวอร์ชัน3.5 ตรงนี้นะครับ ก็กดดาวน์โหลดไปเลยได้ฮะ กดลิงก์เข้าไปได้เลยนะครับ นี่นะฮะลิงก์ก็จะประมาณนี้ ก็กดดาวน์โหลดไปไม่มีอะไรมากนะฮะ คืออันนี้ผมดาวน์โหลดไปแล้วนะ ก็ไม่จำเป็นต้องโหลดอีกนะ ก็ใครที่ติดตั้งไว้แล้วก็ไม่จำเป็นต้องลบนะฮะ แค่กดติดตั้ง APK ทับเวอร์ชันใหม่ไปเลยนะครับ นี่แค่นี้ก็เสร็จแล้วนะฮะสำหรับคนที่เคยโหลดแล้วนะ แต่ถ้าใครเพิ่งติดตั้งครั้งแรกก็กดติดตั้งปกติไปเลยนะฮะ แล้วก็เข้าเกมไป login อะไรทำนองนี้นะครับ แล้วก็มีอีกเรื่องหนึ่งนะฮะ ถ้าสมมุติใครที่หาเพื่อนเล่น Team Fortress หรือ Team Fortress Mobile นะฮะ ผมแนะนำให้เข้าดิสนี้นะครับผม เนี่ย ดิสนี้นะฮะ ทีม Go New นี่นะครับ ผมก็จะทิ้งลิงก์ดิสของเขาไว้ใต้คลิปนะฮะ แล้วน้องเขามีช่องด้วย ก็ไปดูกันได้นะฮะ เผื่อใครแบบว่าอยากจะหาเพื่อนเล่นในมือถือหรือในคอมนะฮะ ก็เข้าไปแจมกันได้นะฮะ ผมก็สิงสถิตอยู่ในดิสนี้แหละ <laughs> ใครสมัคร ID ไม่ได้ก็เข้าดิสไปแล้วก็ลองบอกว่าสมัครไม่ได้เดี๋ยวผมก็เข้าไปช่วยแหละ โอเคนะครับท่านผู้ชม คือไอ้หน้าคลิปเนี่ยมันจะเป็นเวอร์ชัน3.5 นะฮะ ซึ่งวันนี้มันอัปเดตรวดเร็วมากเป็นเวอร์ชัน3.6 แล้วนะครับ แม่โคตรไว <laughs> แต่ไม่ต้องห่วงนะฮะ ในคลิปผมจะทิ้งเป็นเวอร์ชัน3.6 ให้นะ แต่ว่าคลิปนี้ gameplay ด้านหลังจะเป็นของเวอร์ชัน3.5 นะฮะ ซึ่งเวอร์ชัน3.5 กับ 3.6 มันได้อัปเดตไอ้นี่มานะฮะ เครื่องแฟบมาแล้วนะครับของ spy แต่ว่าข้อเสียก็คือนี่นะฮะ มันยังไม่สามารถใช้ได้นะครับ มันแค่อัปเดตโมเดลเข้ามาเฉยๆนะฮะ นี่ใช้ไม่ได้กับทุกอย่างเลยนะฮะของ Engineer ผมเพิ่งสังเกตนะเนี่ยว่าไอ้เครื่องแบบเครื่องฮิวของเครื่องเติมของของ Engineer มันมีรูปชายนักกล้ามอยู่ตรงนี้ด้วย <laughs> นี่นะครับ ก็อย่างที่ท่านผู้ชมเห็นนะว่าเครื่องแฟบมันได้อัปเดตเข้ามาแล้ว แต่ว่ามันยังใช้ไม่ได้นะครับ และเวอร์ชัน3.5 ก็เป็นเหมือนกันนะฮะ 3.6 เหมือนเขาอัปเดตเข้ามาเพราะว่ากันโปรเฉยๆนะครับ เพราะว่าเหมือนจะมีโปรระบาดเข้ามานะฮะ โอ้โห ก็คือเกมมือถือเปิดมาได้แบบว่ากี่เดือนนะไม่รู้นะฮะ แต่ว่าโปรเริ่มมาแล้วนะครับ แหมก็เป็นอะไรที่น่าเศร้าจริงๆนะฮะ แต่เขาก็อัปเดตแก้ไขแล้วนะครับ ก็ประมาณนี้นะ ส่วนเรื่อง gameplay ของเวอร์ชัน3.6 เดี๋ยวผมจะมาอัดให้ดูในคลิปต่อไปนะครับผม แต่ว่า gameplay ของคลิปนี้จะขอเป็นเวอร์ชัน3.5 ก่อนแล้วกันนะฮะ เพราะว่ามันได้อัดแล้ว <laughs> ก็ประมาณนี้นะฮะ 3.5 กับ 3.6 มันไม่มีอะไรต่างกันมากนะครับ ก็คือมันอัปเดต map เข้ามาใหม่ แล้วก็อัปเดตไอ้เครื่องแฟบของ Spy เข้ามานะฮะ แหม แต่ว่าโดยรวมมันก็เหมือนกันอยู่นะฮะ เพียงแค่เวอร์ชัน3.6 มันอัปเดตกันโปรเข้ามาเฉยๆนะครับ โอ้โห นี่มันอะไรเนี่ย <laughs> แม่ ก็ประมาณนี้นะครับผม โอเค เดี๋ยวผมจะไม่พูดพร่ำทำเพลงแล้ว ไปดู gameplay กันเลยดีกว่าฮะ มานะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวเราจะกดไปเล่นกันนะฮะ เซิร์ฟเวอร์วิท โอเคนะครับ อันนี้ผมก็จะจอยเซิร์ฟเวอร์วิทไปนะฮะ เดี๋ยวกดคลิก play ไปแล้วกันนะฮะ สุดท้ายมันก็ไปห้องเดิมอ่ะท่านผู้ชม <laughs> map ก็ยังเป็น map เดิมนะฮะ เพียงแค่ว่าอัปเดตแบบว่าพูดไงดีมันจะมีช่องทางออกเพิ่มขึ้นมาเฉยๆนะฮะ เหมือนมันจะไปใต้ดินได้อ่ะ เดี๋ยวผมก็จะพาเดินไปสำรวจแล้วกันนะฮะ โดยการเล่นเป็น scout นะครับ นี่สอดส่อง นี่ครับ ทางด้านซ้ายตรงนั้นมันก็ไปได้นะ แหม แล้วก็อีกอย่างนะครับที่มันอัปเดตมาอย่างที่ผมบอกไปก็คือเครื่องแฟบของ Spy นะฮะ แหมผมก็มีโอกาสได้เล่น test แค่ <laughs> วันนี้วันแรกเลยนะฮะ โอ้โห คนเล่น engi เยอะมาก ไม่เพื่อน กูไม่ใช่ spy <laughs> แม่เขาคิดว่าผมเป็น spy นะฮะ เดี๋ยวขออนุญาตสักครู่นะครับ เพิ่มแสงนิดนึง พอดีว่าตอนนี้ผมรู้สึกว่า <laughs> แสงมันค่อนข้างที่จะอ่อน นี่นะครับ มันก็จะเป็นทางลงไปฐานตรงกลางนะครับ ไอ้ฐานที่ว่าคนไปยิงกันน่ะนะ ไอ้ตรงหออ่ะ ถ้าแบบเดินตรงไปนะฮะ นี่ประมาณนี้นะครับ แม่ ไป เดี๋ยวผมจะพาขึ้นไปตรงหอนะฮะ ไปดูกันว่ามีอะไรอัปเดตมาใหม่นะฮะ ถ้าเป็นแต่ก่อนหอด้านบนมันจะโล่งๆ โล่งๆ <laughs> โล่งๆเลยนะฮะ ตอนนี้มันก็มีอะไรอัปเดตขึ้นมาใหม่นะฮะ อันนี้ก็ทางออกเหมือนกันนะครับ ออกมาโผล่ตรงนี้ แต่ถ้าเดินตรงไปอีกมันก็จะเข้าฐานเรานะครับ แต่ว่ามันโดดขึ้นไปไม่ได้นะฮะ ผมลองทดสอบโดดละ คือมันไม่ได้นะครับ มันจะติด มันเหมือนจะแบบว่าได้เฉพาะคนที่แบบเกิดมาใหม่แล้วก็ลงมาตรงนี้นะครับ โอเค เมื่อกี้ spy เปล่าวะ มี scout 2คนแปลกๆนะ <laughs> อุ้ย เฮ้ย ยิงแรงจังวะ แหม่ เมื่อกี้ผมยิงเขาไม่ตายนะฮะ แหม่ <laughs> ปกตินะครับ scout เลือดบางๆ โอ้โห โดด <laughs> ทุกคน step โดดหมดเลยนะฮะ โอเคนะครับผม เฮ้ย อะไรอะ โอ้โห rocket jump เหรอพี่ โห ยิงไม่โดนฮะ เอ้า ระเบิด <laughs> ระเบิดไปแล้ว แต่มันเพิ่งแบบว่าโหลดออกนะครับ โอ้โห ไม่ตาย เลือดมันน่าจะเยอะมากอะ โอ้โห ไม่โดน <laughs> ผมว่าผมไม่มากับ scout แล้วอะท่านผู้ชม เปลี่ยนตัวเล่นดีกว่าฮะ ขออนุญาตเปลี่ยนตัวนะครับ กดตรงไหนวะ ลืม <laughs> อ๋อ มันต้องกดบนนี้นะฮะ เดี๋ยวขอลองไปเล่น Heavy ไหม โอเคนะครับ
Need a dispenser here.
แม่นี่เรายังไปฐานเขาไม่ได้เลยนะเนี่ย ตอนแรกผมกะจะเอาสเกลไปสอดส่องไงแบบว่าเดินสำรวจ map นะฮะ แต่รอบนี้น่าจะไม่ได้เดินแบบชิวๆอะ นัดแรกมันก็โดนอยู่นะ โอ้ย <laughs> นัวเกิน ขออนุญาตเปลี่ยนคลาสนะฮะ แม่ ผมเห็นคนหยิบลูกซองมาเล่นกันเยอะมาก ขอลอง test หน่อยสิ เอาหวัดดีพี่ โหระยะนี้ยังโดนอ่ะ โอ้โอ้โอ้ ไปเรียบร้อย โอ้โห จะตายอะไปดีกว่า เอื้อ <laughs> ไม่ทันนะฮะ ได้อยู่ตัวหนึ่ง แม่ ผมรู้สึกว่าลูกซองมันแรงจังเลยอ่ะ จากความคิดผมนะ ไอ้ลูกซองอันเนี้ย <laughs> ลูกซองสเกลทำไมมันรู้สึกเบาๆจัง หรือว่าผมคิดไปเองไม่รู้นะฮะ โอ้ย <laughs> ไม่คิดไปเองแล้วฮะ อันนี้คือผมเล่นง่อยเอง <laughs> แม่ เดี๋ยวต้องหาคลาสที่ถูกใจนะฮะ ไม่ชินเท่าไหร่นะครับ แม่ วันนี้ผมจะได้เดินไปถึงหอคอยไหมเนี่ย ยิงสุ่มๆไปนะฮะ ไม่มีอะไร ฝ่ายปะเนี่ย โอเค คน <laughs> เอ้า โอ้โห บนนี้มันอะไรวะเนี่ย เรียบร้อยนะฮะ <laughs> เหมือนมาแจกเลยอ่ะ เดี๋ยวขออนุญาตเปลี่ยนคลาสนะครับ ลองเล่นไปดิ แม่จี้เหรอ ตอนนี้คือผมพยายามจะเดินไปดูฝั่งทีมฟ้านะฮะ แต่รู้สึกว่าจะไปได้ยากแล้วตอนนี้ <laughs> tower ก็ขึ้นไม่ได้อ่ะ โอ้โห engi แบบว่าตั้งป้อมปราการแข็งแกร่งมากนะฮะ โอ้โห มันมีห้องลงไปดูด้านล่างด้วยนะครับ มันต้องเดินเลี้ยวซ้ายลงไปเมื่อกี้นะฮะ แต่ว่า ขอขึ้นไปดู tower ก่อน อยากไปดูมาก มาจังหวะมันมา <laughs> เข้าฐานทีมฟ้าฮะ โอเค อันนี้มันห้ามเข้าแล้ว มันเป็นฐานทีมฟ้านะครับ มันก็เหมือนกันทั้งสองด้านนะครับ ทางเข้าก็เหมือนกันเลยเป๊ะๆ ประมาณนี้นะฮะ นี่พาทัวร์นะครับ เอ้า เรียบร้อย spy ทีมเราจ้วงนะฮะ พังไป <laughs> ผมเห็น spy มาแต่ไกลเลยนะครับ แหมโชคดีที่มันอยู่ทีมเรา และเช่นเคยนะครับ ไอ้ตรงนี้มันก็ยังยึดไม่ได้นะฮะ มันเล่นแบบว่านับคิวกันเหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวขอเปลี่ยนคาดแป๊บ ลองเล่นหน่อยนะฮะ spy เดี๋ยวต้องไปฆ่าตัวตายก่อน ไหนไหนไหนยิงหน่อยยิงหน่อย ยิงหน่อยพี่ ผมอยู่นี่ <laughs> อยากเปลี่ยนตัวแล้ว ยิงหน่อยยิงหน่อย เร็ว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 มาฆ่าหน่อย โอ้ตายก่อน <laughs> แม่ เดี๋ยวผมรออยู่แถวนี้ฮะ เดี๋ยวก็มีคนมาฆ่า อยากเปลี่ยนคลาสนะครับ ไม่ใช่อะไร โอ้โห เพื่อนเราก็มาตั้งป้อมอยู่ด้านล่างนะครับ เอ้าใครอ่ะหน้าตาคุ้นๆยืนนิ่งจบเลยเรียบร้อยฮะ เฮ้ยโดน จากไหนอ่ะอ๋อมันตามหลังเรามานะฮะ ไม่ได้หันหลังดูเมื่อกี้ มา ถึงเวลาของการตุยตูดนะฮะ <laughs> สปาย เดี๋ยวขอดูยิดแป๊บนะฮะ แปลงเป็นหมอกันเมื่อกี้ผมเห็นหมออยู่ โอเคฮะ เนียนๆไปฐานมันก่อน <laughs> ช่วยขอขึ้นหน่อย ไม่เห็นนะไม่เห็นนะ โอเคสวยๆเอ้า มันเปลี่ยนอาวุธได้อยู่ได้อยู่ จึ๊กเรียบร้อยเอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บ แปลงร่างก่อนฮะ <laughs> ไม่เนียนเอาซะเลย <laughs> ไม่เนียนเอาซะเลย ขออนุญาตใช้เครื่องฮิว จึ๊กเอ้าไม่โดน <laughs> เมื่อกี้คิดว่ามันหันหลังอยู่นะฮะโอ้โหวีบไปหน่อย แหมสปายมือใหม่ ขอใหม่ขอใหม่ขอใหม่ <laughs> เราจะไปตุ๋ยหวังมันใหม่นะฮะ เริ่มชอบแล้วสิ โอเคนะครับ แหมโดนหรือเปล่าไม่รู้ ยิงไปก่อนเว้ยไม่เอาไม่เอาเฮฟวี่ แหมอ้าวเหลือหมอคนเดียวยังไงเนี่ย <laughs> เอ้าเฮ้ย แหมเมื่อกี้นิ้วไปลั่นนะครับ ไปกดออกไอ้นาฬิกา เดี๋ยวแปลงร่างก่อน ไม่เนียนเท่าไหร่นะฮะมาแปลงตรงนี้ โหดีโมแมนมันชิดฝาไปอะ แม่ขอเวียดก่อนนะกันฮะ แฟบไม่ได้นะถ้าผมจำไม่ผิด นี่ไงแฟบไม่ได้ <laughs> ไม่ได้จริงๆ โอ้โหเสียดายของอะ ไม่ได้ไปนะฮะพยายามจะแฟบละ แฟบไม่ติด โอเคจบละแยกย้าย <laughs> เฮ้ย เหมือนผมจะเห็น แบบว่าเหยื่อนะฮะ นี่เนียนๆเนียนๆจึ๊กเรียบร้อยเฮ้ยขออีกตัวนึงอีกตัวนึงแม่งเอ้ยไม่ได้โอ้โห ได้บอกว่าเอ้ยได้อยู่ ได้อยู่นะครับ แม่ เอ้าเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงไม่ถนัดนะครับไม่ถนัดไม่ชินเลยแปลงร่างก่อนแปลงร่าง <laughs> แม่ เป็น spy มันก็เป็นง่ายเหมือนกันนะ หรือเปล่า <laughs> รอครับรอโอ้ถ้าผมจ้วงตรงนี้นี่คือเหตุอุกฉกาจนะฮะโอ้โหเมื่อกี้เกือบได้จ้วง spy อ่ะ มันวิ่งมาตัดหน้าผมพอดีนะฮะ แม่แต่ผมจ้วงไม่ทันอ่ะ เนียนๆ ขอหน่อยขอหน่อยพี่ พอเสือดำตูดงอน โอ้ยจะจึกไม่ได้อ่ะอยากจึกเรียบร้อย โอ้โหแล้วแบบเขาก็หันดูด้วยนะ หันดูด้วยนะ แม่ เหมือนเดิมฮะ step เดิม step เดิมแปลงเป็น spy นะฮะเป็น spy ที่แปลงเป็น spy อีกทีนึง <laughs> ไปจึกหลังไปจึกหลัง ชอบเสียงมากอะอ๋อเนี่ย โอ้โหเหยื่อเราไปไหนหมดเนี่ย ผมเห็น spy อยู่ด้านบนนะฮะ เดี๋ยวเก็บยาก่อน มันไม่งงหน่อยเหรอมี spy 2คนเนี่ย <laughs> ไม่เป็นไรนะครับ อ้าวตรงนี้มีป้อม spy tf2 <laughs> ชอบอะ ไปไหนกันหมดวะ มันน่าจะขึ้นไปด้านบนกันนะฮะเดี๋ยวผมขึ้นไปดูซะหน่อย เงียบมาก เก็บกระสุน เงียบจริงๆ ไปไหนหมดวะเนี่ย น่าอยู่ด้านล่างกันนะฮะ อันนี้ก็เป็นด้านบนนะฮะ โอเคมันก็ยังยึดไม่ได้เหมือนเดิมนะครับ ลงไปอยู่ด้านล่างกันนี่เอง แม่ขอจึกขอจึกสักคนก่อนนะฮะ ขอจึกสักคนหน่อย เอ้าตายก่อน โหเสียงเหมือนไพโรเลยอะ และเช่นเคยนะครับไพโรก็ยังไม่อัปเดตเข้ามา <laughs> อันนี้ก็เป็นห้องด้านล่างนะครับ เฮ้ยใจเย็นเพื่อนทีมเดียวกันทีมเดียวกัน แปลงร่างอยู่นะครับเมื่อกี้ โหเพื่อนมันเอาป้อมขึ้นไปตั้งได้ไงวะนะ สุดยอดจริงๆ เอ้าสวัสดีพี่ จึ๊กเอ้าไม่ได้หนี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  หนีก่อน แปลงร่างก่อนฮะแปลงร่างก่อน ผมเห็น Heavy แล้วไปจึ๊กหลัง Heavy สักหน่อย มีคนเรียกหมอ เฮ้ยมันรู้มันรู้มันรู้โอ้ my god ไปแล้วไปแล้ว มันรู้มันรู้ แม่เจ้า ดีนะมันจริงเราไม่ทันนะฮะ ไปใหม่ไปใหม่อยู่แถวไหนแถวไหน อยู่ไหนอยู่ไหน แม่งเอ้ยนิดเดียว นิดเดียว <laughs> เมื่อกี้พลาดนะครับ โอ้โหนิดเดียวอ่ะ แม่มันผมกดทิมไม่ทันอ่ะเมื่อกี้
Move these things up.
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ขอใหม่ขอใหม่ เฮ้ย Heavy เอ้ามันเห็น แม่แปลงไม่เนียนเท่าไหร่ไปแปลงต่อหน้ามัน <laughs> ขอใหม่ฮะขอใหม่ เริ่มหนุกละเริ่มหนุกละ ไปเพื่อนไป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  หลังสวยๆ เอาใครก่อนดี เดี๋ยวไปแปลงร่างก่อนฮะ แม่เอ้ามันเปลี่ยนปืนไม่ได้ หาเนี่ยเปลี่ยนได้ปะ ไม่รู้นะฮะบางทีผมกดเปลี่ยนปืนไปแล้วมันไม่เปลี่ยนให้อ่ะ ไม่รู้ไปที่อะไรนะครับ โอเคมาพร้อมละ ผมรอให้นาฬิกาเราเต็มนะฮะ นี่เป็น spy เหมือนเดิม คนไปไหนหมด อยู่ไหน เห็นแวบๆนะเมื่อกี้ <laughs> ตัวจริงกับตัวปลอมเดินชนกันนะฮะ นี่ไอ้นี่ไม่รอดแน่ชะตาตูดเองขาดนะเพื่อนจึ๊กเรียบร้อย <laughs> หมอขอหมอกันฮะ เอ้าหมอไปละ เอ้าว่าไง spy จึ๊กกับ spy ไปไหนเพื่อน เรียบร้อย <laughs> spy จ๊ะเอ๋กับ spy นะฮะ ไปโอ้โหลูกโม่ก็แรงเหมือนกันนะเนี่ย แปลงร่างก่อนแปลงร่างก่อนเนียนเนียนเนียน <laughs> โอ้โห แม่ เล่นง่ายนะเนี่ยเดี๋ยว นี่ spy ปลอมเป็น spy อีกรอบหนึ่งนะฮะ เอาไปพี่เขาฮิวครับเขาฮิว เฮ้ยมันรู้ตัวจริงกูแล้วมันรู้ตัวจริงแล้ว นี่ไง spy กลับไปเนียนอีกรอบหนึ่งนะฮะ เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น อ่ะ spy อีกรอบหนึ่งเอ้ยเป็น scout ดีกว่า medic อยู่ไหนเนี่ย แม่ น่าอยู่ด้านล่างกันนะครับ เฮ้ย medic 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 มันยิงกันเดือดเกินอ่ะเดี๋ยวผมไปลอยหลังแล้วกัน โอเคจังหวะนี้แหละ เอ้าหายไปไหนวะ เจอวะ เจอเหยื่อแล้วฮะ เจอเหยื่อแล้วเอ้าเพื่อนเก็บไปก่อน อ้าว spy จัดการหน่อยนะเพื่อน มาผมต้องได้สักตัวจังหวะนี้ ขอสักตัว จึ๊กต่อหน้าต่อตา ต่อหน้าต่อตาบอกเลย <laughs> หมอฮิวอยู่ก็น่าจะเหวอ ต่อหน้าต่อตานะฮะเมื่อกี้ผมบอกเลย โอเคมีอะไรบ้างได้ยานะฮะ ฮู้ โอ้โหป้อมเพียบ warp มาถ้าทีมฟ้า warp มาก็คือกะเอาตายนะฮะ โอเคเต็มละ โอเคก็ประมาณนี้นะฮะ ตรงด้านล่างตรงนี้ก็น่าจะลงไปทางที่ผมบอกอะนี่ไง ก็ประมาณนี้นะฮะ แม่ ผมรู้สึกว่าช่วงนี้แบบผู้พัฒนาเดฟเขาขยันมากเลยนะฮะอัปเดตอย่างบ่อยนะครับ <laughs> มาผมขอตัวสุดท้ายก่อนปิดคลิปนะฮะ หาเหยื่อสักคน หมอ โอ้โหหมอฮิวให้หมอเหลือจะเชื่อ มาดูกันเขาจะรู้ไหมจึ๊กเรียบร้อยต่อหน้าต่อตาเอ้ยเอ้ยเอ้ยขอได้ไหมอ่ะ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 อุ้ย Soldier มาเรียบร้อยนะฮะโอเค แม่หอมปากหอมคอประมาณนี้นะฮะ ผมก็มาเล่น test ให้ดูนะครับประมาณนี้ โอเคครับก็เป็นว่าสำหรับคลิปนี้ผมเหนื่อยกันโอเคต้องขอจากไปครับผมไว้เจอกันใน part ต่อไปสำหรับ part นี้ผมไปแล้วครับผมก็ประมาณนี้นะถ้ามันอัปเดตมาใหม่เดี๋ยวผมก็จะมาเล่นให้ดูกันอีกรอบนะฮะส่วนลิงก์โหลดก็ทิ้งไว้ใต้คลิปนะครับผมไว้เจอกันบ๊ายบาย